ครับวันนี้เราจะมาทำผัดหอยนะครับ วัตถุดิบของเราก็มี หอย ครับวิธีการตัดตูดหอยนะครับ ครับหอยที่เราตัดก้นก็ได้ลักษณะแบบนี้นะครับ เดี๋ยวนำหอยไปล้างนะครับ ครับหอยที่เราตัดก้นแล้วก็ล้างก็ได้ลักษณะแบบนี้นะครับ พริกสด กระเทียม ขมิ้น ครับก็ประมาณนี้นะครับ ไม่ต้องละเอียดมาก ตั้งกระทะ น้ำมันพืชนิดหน่อย พริกที่เราตำไว้ พริกเหลืองแล้วใส่หอยลงไป ผัด ผงนัว รสดี น้ำตาลสองช้อน ซอสปรุงรสฝาเขียว หนึ่งทัพพี ใบมะกรูด ซอสหอยนางรม ผักชีใบเลื่อยใบกะเพรา เสร็จพร้อมเสิร์ฟ พร้อมตักใส่ภาชนะได้เลยนะครับ ครับใส่จานมาก็ได้หน้าตาแบบนี้นะครับ มัมเลย ไม่ออก อืม อร่อย